ณ ดินแดนที่ต้นไม้แตกความสามัคคีและแบ่งแยกเป็น3พวก คือไม้ใช้สอย ไม้กินได้และไม้เศรษฐกิจ ต้นไม้ทั้ง3ต่างอวดอ้างว่าเป็นพืชที่ให้คุณประโยชน์ต่อมนุษย์มากที่สุด ไม้ใช้สอยก็บอกว่าพวกตัวเองเป็นต้นไม้โตเร็ว ถูกนำไปเป็นวัสดุปลูกสร้าง และทำผลิตภัณฑ์ใช้สอยต่างๆ ไม้กินได้โต้แย้งว่าตนก็เป็นอาหารที่เสริมสร้างพลานามัยของมนุษย์ ส่วนไม้เศรษฐกิจ โอ้อวดว่าตนเป็นไม้ยืนต้นที่มีอายุยืนยาว มีคุณค่าทางเศรษฐกิจ และให้ความร่มเย็นแก่มนุษย์ ขณะที่ต้นไม้ทั้งสามกำลังทะเลาะกัน ได้มีชาวบ้านคนหนึ่งเดินเข้ามาห้ามปราม
อย่าทะเลาะกันเลย อย่าทะเลาะกันเลย พวกเจ้าต่างก็มีประโยชน์ด้วยกันทั้งนั้น แต่รู้ไหม นอกจากประโยชน์เฉพาะตัวแล้ว หากพวกเจ้าสามัคคีกัน ก็จะเกิดประโยชน์อีกอย่างหนึ่งขึ้นมา ดังพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงเรียกว่า ป่า3 อย่าง ประโยชน์4 อย่าง
การปลูกป่า ถ้าให้ราษฎรมีประโยชน์ ให้เขาอยู่ได้ ให้ใช้วิธีปลูกไม้3อย่าง แต่มีประโยชน์4อย่าง คือไม้ใช้สอย ไม้กินได้ ไม้เศรษฐกิจ โดยปลูกรองรับการชลประทาน ปลูกรับซับน้ำ และปลูกอุดช่องไหลตามร่องห้วย ประโยชน์ที่4 คือได้ระบบอนุรักษ์ดินและน้ำ นับจากนั้นเหล่าต้นไม้ได้เลิกทะเลาะกัน และได้ช่วยกันสร้างประโยชน์สุขให้เกิดขึ้นบนดินแดนแห่งนี้